ค่ะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของลุงอึงนะคะ ลุงอึงฝันแล้วนะคะฝันว่าป้าไปวัดนะคะ กลับมาเอาเลขมาให้นะคะ ใส่กระด้งมาโตบักใหญ่นะคะ เป็นเลขสามโตหางเดียวนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
อ๋อ เออตี ตีของแรงลุงลุงไปไสมาพวกหนูมารอบหนึ่งแล้ว
ไปตลาด
ขี่รถมาเห็นบ่เห็นตลาดเด้
ตลาดบ้านเม็กเฮานี่ล่ะ ซื้อของไว้ใช้
อ๋อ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 นึกว่าบ่สบายนึกว่าไปหาหมออีกเดี๋ยวนี้ดีแล้วมันบ่
บ่บ่เป็นหยังดอก ปกติแล้ว
ดีแล้วปากเซาเบี้ยวแล้ว
โอ้ปากเจ้าเบี้ยวเลย
เทื่อเบี้ยว
กินยายี่ห้ออะไรนะฮึ
เป็นโรคจิตเพิ่นว่าฉีดยาก็เซาแล้ว
อืม
อืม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 
โอ้จ้ะจ้ะ
ไปเป็นไปหาหมอนี่เด้อหมอเกียงเอาบ่แพงดอก
หมอเกียงศักดิ์เลยบ่จ้ะ
เกียงบ้านอันนี้ไหม
บ้านหยังลุง
อ๋อ ลืมบ้าน <laughs> บ้านยังเมื่อเลยบ้านหนองพะแว่นไปนี่ไหม
เออเชียงยืน
บ่แม่นใกล้ๆหั้นนี่ โอ้ยเว้าแล้วก็ลืมไปหาดูแท้ บ้านหนองไผ่
อ๋อบ้านนางไผ่
อ๋อ น้องไผ่บ้านน้องไผ่อ๋ออ๋อ
แม่นไปหาหนองไผ่หมอ
เมียจะเมียผู้ที่เพิ่น
หมอเตียงหมอ
หมอหมอ
เป็น
เตียงหมอ
เกียงเพิ่นมาแต่พุ่นอยู่ศูนย์ขอนแก่นเด้
ที่ว่าเพิ่นเป็นอันนั้นนะเป็นอัน
หมอเตียง
เดี๋ยวนี้เป็นนายกตัว
เพิ่นที่เป็นนายกอืมจ้ะจ้ะ
เป็นนายกเออหมอเตียงหมอเตียง
สมัยที่สองแล้ว
อืมจ้ะ
คือได้ยินข่าวว่าฝันบ่ลุง
<coughs> ฉีดยา เมื่อคืนนี่ก็ฝันเมื่อคืนนี่ไหม
งวดนี้ยินได้ฝันแล้ว ฝันเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี่
คันมาก่อนนี่ก็บ่ทันฝัน
บ่
ฝันจำได้บ่
จำได้ครับวันนี้บ่บอกไผแม่นพอได้เว้าเด้
โอ้
บ่บอกใครเลยบอกลงช่อง
<laughs> บ่
ต้องส่องเลย
เลย
แม่ลงซ่องเลย
จ้ะ
ฝันว่าป้าเราไปวัดนั่นบ่
ค่ะ
เพิ่นเอาตัวเลขใส่กระด้งมาไหม
ป้าหยังป้าเพ็ญนี่
ตัว ประเภทนี่แม่บ้านนี่แหละ
จ้า
ในบ้านเนี่ยบ่จ้ะ
จ้า
เพิ่นก็ไปวัดคู่มื้อเนาะ
จ้า
ตื่นขึ้นมาดึกๆประมาณตีหนึ่งตีสองเป็นเลข หกห้าศูนย์ว่าโง่ลงงงมาใส่กระด้งมาว่าซั่น
อ
แม่ตัวเลข
<laughs> ซื้อเอาเด้อว่าซั่น
ืม โตสีแดงบ่ลุง
แม่นตัวสีแดงนั่นแหละ
โอ้
ใส่กระด้งย่อมาเลย
ใส่กระด้งย่อมาเลยไหม
เอาเพิ่นคือเฮ็ดแนวนั้น
จักบ่เคยฝันคือจักเทื่อเด้
อืมเบิ่งคักๆแม่นหน้าป้าเพ็ญอยู่บ่
อืม แม่นประเภทแล้วเอามาแต่วัดเอามาแต่วัดเด้นี่เบิ่งเอาเลขว่าซั่น
อืมจ้ะจ้ะ
คล้ายๆเลขน้ำมนต์บ่ลุง
หกห้าศูนย์ คล้ายๆเลขเป็นโคดๆจังซั่นล่ะ
เอ่อ
อืม
คล้ายๆ
แต่ว่าเห็นชัดเลยว่าจะเห็นชัดเลยอ๋อจ้ะ
เทียนเขาเอิ้นเห็นชัดเลย
ใส่กระด้งมาเลย
ใส่กระด้งเอามาใส่รถซาเล้งมาว่าซั่นนี่เด้ตัวเลขว่าซั่นระวางซั่นไหมื
อ มใส่กระด้งคนมาเลย
<laughs> อืม หกห้าศูนย์ไม่จำน้ำพันได้บอกบ่บอกไปว่าสิลักซื้อเอาซะดอก
โอ้
โอ้ยบอกบอกเอฟ
มาไหม
ซี ค่อยแน่นมาก็ได้
เห็นหน้าหนูกับแม่น้องระดาถือไม้กันเท่าย่างจกๆมา
อืม
ลงมาลงให้คือเอาแหละแต่ว่าน้ำมันนี่บ่ทันได้เว้าเลยบ่เว้าบ่ปาก
อดบ่ได้ เลยให้ เป็นตัวสีแดงบ่ลุง
สีแดงจึงขึงเลย
อืม อืม
หกห้าศูนย์นี่แดงหมดทุกตัวบ่
แม่นเป็นโคตรๆมาตัวแดงๆเลย
อื
คล้ายๆเทียนแดงซั่นล่ะอืม
ม อืม
ป้าคือตัวใหญ่จำได้แม่นพร้อมเด้
หกห้าศูนย์
อืม มีแค่นั้นล่ะฝันบ่ยาวซะแหมฝันแล้วก็ตื่นเลย
เบิ่งคักอยู่บ่แม่นเลขหกหรือเลขเก้า
แม่นเลขหก
อืมหกห้าศูนย์
เจ้าก็กันก็ได้เนาะเนาะกันเก้า
กันเก้าเนาะเก้าห้าศูนย์
เลขหกไทยเด้บ่แม่นเลขอันนั้นเด้
หกไทยบ่
เลขหกไทย
เอาเขียนไปแล้วเขียนเลย
อืมเขียนโลกก็คือหกคือเก่าล่ะ
คันเลข
สองตัว
เลขสองตัวก็สิหกห้าเนาะ
สิมีสามอย่างคือเก่าตัว
หกศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ก็มีเท่านั้นแหละเนาะ
อืม
นั่นแหละ
ป้าดตัวบักใหญ่เลยบ่ลุง
อืมตัวว่าไงบ่เคยฝันเพียงสิใส่กระด้งมาแหม
ฟันจังสิได้ดีจ้ะบ่ต้องตีแหมเฮากินเลขแล้วแหม
เห็นแล้วไหม
แม่นจ้ะบ่ต้องตี
อืม
อืมบ่ได้ตียากอันนี้
ยาก คือคือเวลาหนูคือกันเวลาหนูสินอนหนูสิอธิษฐานเลยอย่าอย่ามาให้หนูจะตีเลขหยังไงคำมาสิมามาเป็นตัวเลยหนูว่า
อืม แต่เก่าก็ฝันเป็นโตหั้นแหล้ว
เพราะว่าเฮาเฮาโง่เฮายังเนาะเพิ่นสิมาตี
แม่น
แต่
มาหยัง
เราตีบ่เป็น
ปีกายปีก่อนฝันเป็นโตตลอดเนาะนนทยาไหม
เฮาเฮาตีบ่เป็นแหมจ้ะ
แม่นลุงจะฝันเป็นตัว
แม่นแม่นจ้ะ
โตตลอดเลย
ตลอด
นี่ดีตีเสร็จแล้วมันง่าย
ให้มา
หกห้าศูนย์เอาใส่กระด้งมาตัวใหญ่ๆเลยบ่ลุง
ใส่กระด้งมาตัวบักใหญ่
อื
โคโลโคโลมา
ม
กะโหลกะโหลมาเลยติ
แม่หกห้าศูนย์เออเรียงกันมาแม่เอาค
ลุงแล้วฝันนะคะฝันว่าป้าเพ็ญเอาเลขใส่กระด้งมาให้นะคะ
ือฝันจังซั่นวะ อืมมาแต่วัดถูกไหมเพิ่นไปวัดมา
นะคะ หกห้าศูนย์นนทิยาเลยเขียนกันเก้าห้าศูนย์นะคะตัดให้หกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์เพิ่นบอกให้เบิ่งเอาหรือบอกให้ซื้อเอาก่ะ
เบิ่งเอาตัวเลขออกมาให้แล้วอย่าแม่บ้านว่า
อืมจ้ะจ้ะ
อื
ตัวนี้แหละว่าซั่น
ม อืมบ่บอกว่ารางวัลใด
บ่บ่ได้บอกแค่นั้นล่ะ
แปลกเนาะ
แต่ว่าเฮาจำเอาเฮาจำได้ขึ้นหูแล้วพ่อ
อืม
แต่ว่าเบิ่งคักแล้วว่าป้าเพ็ญเป็นคนเอามาให้
แม่นเพิ่นนั่นแหละมามาแต่วัดว่าซั่น
มาแต่วัดเอาเลขมาฝาก
บ่ได้บอกไผเด้ฝันเมื่อคืนนี้
จ้ะ
ว่าสิลอยซื้อเอาซะแล้วไม่รู้ว่ามา YouTube ก็ได้สิบ่ถูกอยู่บ่
<laughs> แสดงว่ายัง
อืม
คิดว่า
บ่ทันได้อัน
อืม
อันสลากกินแบ่งบ่จ้ะเนี่ย
บ่บ่ได้ซื้อดอก
อืมจ้ะ
คิดว่ามักบนนะก็สิซื้อบนเอา
จ้ะ จ้ะ
หกห้าศูนย์
ลงลงไปนี่เจ้าก็ซื้อบ่ทันดอก เอฟ ซี ข่อยเอาหมดแล้ว
อืม
เอาคนละเขต
ซื้อใต้ดินเป็นหยัง
<laughs>
ซื้อ
เพิ่นซื้อเอกชนแหน่ซื้อรัฐบาลแหน
ซื้อเอกชนน่ะบ่เป็นหยัง
่
จ้ะ
เอกชนมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ซื้อแล้ว
เดี๋ยวเลยได้เว้าให้ป้าเพ็ญฟังบ่ป้าป้าเพ็ญบ่มีเลขว่ะ
บ่ได้เว้า บ่บ่ได้เว้าเด้
อืม
บ่ปากบ่เว้า
งวดที่ผ่านมาป้าเพ็ญถูกบ่ลุง
จ้ะ
บ่ถูก
อืมแสดงว่าเพิ่นบ่
บ่มีไผถูกเลยงวดที่แล้วเนาะ
เงียบกริบ
เงียบกริบ
โอ้แต่ข่อยก็ง่ายข่อยปางงามเลยเนาะ
เงียบปานหอยไข่
อืมงวดนี้แล้วทุนคืน
อืมทุนคืน
ฝากไว้บ่ลุงงวดว่าหั้นฝากไว้
อืม
อืมฝากไว้ให้ให้เจ้ามือ
โอ้มันตีของแรงเนาะ
ของแรงของมื้อเด้
ตั้งแต่เลขออกมาหัวแต่ฝันคืนเดียวนี่บ่
แม่นหากฝันคืนเมื่อคืนนี่แหละ
อืมฝันเลาะ
ฝันคักฝันแน่เนาะ
อืมโชคดีอยู่เฮามา
ฝันคักฝันแน่เลาะ
อืมฝันเห็นเป็น
มาพ้อ
ไอ้
โตเลยไหม
เวลาเท่าใดก็ลุง
ประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละ
อืมตีหนึ่งตีสองฝันจำได้คักจำได้แน่
อืม อืมลุงสิตื่นประมาณตีสองเนาะนอนแต่เว้นจักหน่อย
จ้ะ
เบิ่งคักแล้วว่าเป็นหกห้าศูนย์แม่นบ่
ตีสองตื่น หกห้าศูนย์
อ๋อพี่น้องลุงอึ่งว่าฝันคักฝันแน่ฝันจำได้ฝันช่วง
อืม
ตัวแดงจึ่งครึ่ง
ประมาณตีสอง
เรียงไว้เป็นแถวเลยไหม
เลยเนาะ เออเรียงเป็นแถวเลยบ่จ้ะ
เพิ่นเอาเรียงกันบ่ลุง
อืม เรียงกันมาเลยหกห้าศูนย์
บ่ได้อยู่คนละมุมคือเลขน้ำมนต์แม่นบ่
ว่ ว่เรียงกันมาเลย
เรียกเป็นแถวบ่หรือเรียกแถวหรือแถวตั้งแถวนอนบ่จ้ะ
เรียนคือหนูเฮ็ดแบบนี้บ่
แบบนี้แหละเนี่ยเออเออเออ
อื
อืมหกห้าศูนย์จังซี่เลยโอ้
หกห้าศูนย์นี่แหละ
มเป็นตัวสีแดง
จ้ะจ้ะ
แม่น
สีแดง
คล้ายๆเทียนแดงเลยบ่คะ
งู คล้ายๆเทียนแดงงูลงงเนาะ
อื
จ้ะ
มใส่กระด้งมาให้เลย
จำได้แต่เมื่อคืนนี่จำแม่นพ่อไหม
อืม
ตื่นมาหัวยุ่มๆเนาะผู้เดียวได้
บ่
<laughs>
แล้วก็ได้ละสามตัวตรงๆเลยนะ
ปากบ่ปากเด้ <laughs> บ่ปากเด้
บ่เว้าเลย
บ่ได้เว้าให้ฟังเด้
<laughs> จ้ะ
บ่เว้าให้ไผฟังเด้นี่เว้าลงช่องเลยนี่
ลงส่องเลย
นะคะหกห้าศูนย์
ว่าสิอักเอาผู้เดียวได้พี่น้องเอ้ย
เขียนกันไว้เก้าห้าศูนย์หกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์ถ้าเลขสองตัวลุงมักข้างหน้าหรือข้างหลัง
อืม มาข้างหลังนี่แหล้วมาหาศูนย์นี่
มักห้าศูนย์เนาะค่ะเน้นเน้นห้าศูนย์แม่นบ่ค่ะ
เจ้าก้อนสองซี่ลงให้พี่ไส้เขาถือได้อยู่อำนาจ
บ่ค่ะนะคะ
ลงปั๊บลงลงช่องเขาเบิ่งตลอดเนาะ
จ้ะ
อื
ออกปั๊บแล้วแม่สองซี่ไหม
ม ออก
ลงออกสองซี่ในงวดนั้นนะ
ออก ออกลาว
ออกลาว
อืม
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นมันออกสองสองสี่
อืมออกลาวเลย
ออกลาวสองสองสี่
อืม
เอฟ ซี ว่าอยู่เสียดายสิซื้อไทยบัดสิเก็บไว้ซื้อไทยบัดออกลาวสองสองสี่ของลุงอึ่ง
พอลง ออกลาวว่าจะลงคลิปไม่ออกรถมื่น
มื้ออื่นก็เลขลาวอีก
ซื้อบ่เป็นลาวซื้อบ่เป็น
แม่นจ้ะ
ไม่เคยซื้อดอกซื้อแต่ไทยนี่แหละลอตเตอรี่ไป
อืม
สนับสนุนไทยเฮานี่แหละเนาะจ้ะ
สนับสนุนไทย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านนั่น
บ่
บ้านป้า
อันอันนี้ไปยังบ่สำบายอยู่
อืมทันได้หายดี
ปากก็ยังอันนั้นอยู่เขาก็ไว้หั่นละเขาจะให้เฮ็ดอยู่อันนี้มา
หึ อ้าวสรุปมีส่ำนี้ลุงอึ่งฝันน้อยๆฝันว่าป้าเพ็ญเอาเลขใส่กระด้งมาให้โตบักใหญ่โตสีแดงหกห้าศูนย์นะคะเลขเขียนเรียงให้เลยบ่ได้อยู่คนละมุมคือเลขน้ำมนต์แม่นบ่ลุง
ก็มาแต่นอกก่อน บ่เลี้ยงมาเลยไหม
ก็เลยกันให้เก้าห้าศูนย์หกห้าหก
ห่วย คือฝันจัง
ตื่น
ศูนย์ห้า
ซี่
มาได้เลขสามตัว
ศูนย์นะคะ
ยิ้มปุ้ยๆมันมนอนบ่หลับเลยบ่จ้ะ
อืมนอนบ่หลับเมื่อคืน
บ่สะดุ้งตื่นเลยแหม
ตื่น
<laughs> จ้ะ
ตื่นประมาณตีสองนี่เคยตื่นจำได้พร้อมไหม
อืม
จ้ะ
แล้วก็ฝันว่าอยากจำแม่นบ่เมื่อคืนนี่จำ
แม่นคันจำได้นี่สิแม่นถ้าฝันอิหยังจำบ่ได้ครับคล้ายคลับคาบ่แม่นเลขสิเข้าบ่นี้ได้เอาไข่มาไสนี่หึ
อืม
อืมใครว่าในของเหรียญคือของเหรียญ
โอ้เพิ่นซื้อไข่ซื้อ
คือหัวหอม
ไอ้ ไข่กับหยังก่อต้นหออ๋อ
อืมหอม
หอมแดง
ลูกเพิ่นบ่
<laughs> ลูกอุ้มหลานยายนอม
หลาน
ลูกหลานยายนอมทำงานใช้งานได้แล้ว
เพิ่นท้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นท้องบ่จ้ะ
ท้อง
คนแรกบ่จ้ะ
สองคนที่สองคนหนึ่งมันเรียนปห้าปหกแล้ว
อืม
อืม
ว่าคนเดียวมันบ่ดีลูกเนาะ
แม่นอยู่
อย่ามันหลุด ลุงเอิงยังหลุดไปผู้หนึ่งเนาะยังผู้หนึ่ง
อืม
สองคนหลุดไปผู้หนึ่งแล้ว
เอาลุงมีลูกสองคนบ่
เป็นบ่าวแล้วไหมเห็นเป็นบ่าวเอาเมียแล้ว อายุยี่สิบหก
อืมจ้ะ
อุบัติเหตุได้เพ่นก็คือกันเด้
อืม
หลุดไปคนหนึ่งยังผู้เดียว อุบัติเหตุคือกันนะ หัวใจล้มเหลว
อยู่สองคนตายาย ลูกเสียอ้าขอบคุณลุงหลายๆเด้อค่ะที่ฝันให้แนวทางนะ
อืมอยู่ไปตัว ครับ วันได้ปีตัวนะ
ถ้าเกิดมื้อเลขออกฝันเห็นสองตัวแดงจึ่งครึ่งโทรหาหนูหน่อยเด้อหนูสิตั้งกล้องสิมาตั้งกล้องอีก
แม่นโทรอีกแล้วแม่นี่อีกหลายมื้ออยู่เนาะ
อีกหลายมื้อเพื่อลุงฝันอีกเพราะว่างวด
บ่สิเสี่ยงเบิ่งอยู่
จ้ะจะเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เอ่อคลิปนี้ฝันเห็นสามตัวหรือลุงเอาไปเสี่ยงเบิ่งเพื่อฝันว่าได้เกี่ยวข้าวฝันว่าได้กินข้าวจั่งซี้หนูจั่งสิมาตามอีกเพราะมันอีกหลายมื้อถ้าบ่ฝันแล้วก็แล้วไปเนาะ
ครับ แม่น
ให้โชคให้หมานให้
ฝัน
เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
ฝันจำไม่ได้พร้อมนะ
ฝันคักฝันแน่เนาะบ่เคยฝันแบบนี้เด้เนาะ
บ่บ่เคยฝันเด้
โอ้ฝนตก ฝนตกขนาดพี่น้อง ค่ะโอ้พายุเข้า